สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะ หยุดไปหนึ่งสัปดาห์คิดถึงกันบ้างไหม ว้าครูแหม่มคิดถึงเด็กๆมากเลยนะคะ เราหยุดไปเพราะโควิด ห่างไกลกันแต่ความคิดถึงเรายังคิดถึงกันเหมือนเดิม สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วยของประสาทสัมผัส เสียดายจัง เราไม่ได้มาเรียนกันที่โรงเรียน แต่ไม่เป็นไรนะคะ อยู่บ้านก็เรียนรู้ได้ วันนี้สัปดาห์นี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำเยอะแยะมากมายเลยนะคะ กิจกรรมแรกที่เราจะมาเรียนรู้กัน นี่คือใบงาน เด็กๆจะได้รับใบงาน ทำคนละ6ใบ เด็กๆทำ วันละใบนะคะ วันแรกจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของประสาทสัมผัสมือ นะคะ วันที่สองเกี่ยวกับกลิ่น เอ๊ะ อะไรใช้ ดมกลิ่น วันที่สามเกี่ยวกับ การชิมรส อะไรใช้ชิมรส วันที่สี่จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับ การมองเห็น ใช้อะไรมองคะ วันที่ห้าการได้ยิน ใช้อะไรฟัง และวันสุดท้าย รวมของทุกๆวัน นะคะ นี่คือใบงานที่เด็กๆจะได้รับไปและเอากลับไปทำทุกๆวัน ห่างกันเราก็ยังคิดถึงกัน จากนี้พอทำใบงานเสร็จแล้ว คุณครูบุ้งและคุณครูหญิงก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำ เด็กๆชมคลิปต่อไปเลยนะคะ รักคิดถึงค่ะ บ๊ายบาย